มีน้ำชุ่มๆแบบนี้น้ำเยอะเลย ก็จะเป็นถุงมือแบบนี้ใช้ได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับอือหือครับทุกคนกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นมากเลยพอดีปล่อยน้องไปเล่นข้างนอกนะครับกลับมาทีเราจะเล่นด้วยก็กลิ่นเต็มเลยน้องแมวบ้านไหนเป็นบ้างครับกลัวน้ำเวลาจะจับอาบน้ำทีนี้ก็จับยากยากครับทุกคน อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะจับอาบน้ำทีนี้โอ้โหต่อสู้กันเลย ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นถุงมืออาบน้ำสัตว์เลี้ยงของแบรนด์ไทยเพชรโชซองนี้ก็จะบรรจุ แปด ชิ้นกลิ่นเชอร์รี่นะครับก็จะเป็นถุงมือแบบนี้ใช้ได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับก็จะมีน้ำชุ่มๆแบบนี้นี่นะครับสวมเข้ากับมือแบบนี้พอดีเลยครับทำจากพืชธรรมชาตินานาชนิดนะครับไม่มีพวกแอลกอฮอล์ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะสามารถที่จะนี่เช็ดตามตาตามหูของน้องได้เลย เราใช้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใช้ฝั่งนี้ได้ เปลี่ยนฝั่งเรียบร้อยครับทุกคนก็เช็ดต่อได้เลย สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาเช็ดก้นให้น้องเช็ดตูดให้น้องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งได้เลยนะตัวก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นแล้วก็สะอาดมากขึ้นนะครับ น้องสามารถที่จะเลียขนตัวเองได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะครับใครที่ชอบปล่อยน้องหมาน้องแมวออกไปเล่นข้างนอกนะครับ แล้วกลับมาน้องมีกลิ่นตัวกลิ่นสาบก็แนะนำเลยให้เอาถุงมืออาบน้ำสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เป็นของแบรนด์ไทยเพชรโชนะใช้ดีมากครับทุกคนอยากให้ทุกคนเอาไปทำความสะอาดน้องหมาน้องแมวนะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยครับ